เป็นไงเด็กผี เมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยเราชอบถามหาความสม่ำเสมอจากเอริก เทนฮากแล้วก็นักเตะภายในทีม เป็นไง เกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season กับอาร์เซนอล แมนยูแพ้ไป 2-1 สม่ำเสมอไหมล่ะ เล่นเหมือนฤดูกาลที่แล้วเป๊ะ ทรงเดียวกันเลย ดีได้ประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นไม่เอาอะไรกันแล้ว นี่ไง ความสม่ำเสมอที่ถามหา แต่ไม่ได้อยากได้แบบเนี้ย อยากได้แบบอื่น นะ โอ้โห เตะก็เช้าแล้ว เล่นพาพวกกูง่วงอีก แทบจะดูไม่จบเกมกันเลยทีเดียว แทบจะหลับคาจอกันเลยทีเดียว และนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริง เกมเมื่อเช้าที่ผ่านมานะ โยโร่เนี่ยลงเป็นเซนเตอร์ตัวจริงคู่กับแฮร์รี่แม็กควายเลย นอกนั้นตัวหลักๆก็มีโอนาน่า มีเมสันเมาท์ มีฮอยลุน มีแรดฟอร์ด มีอามัด มีคาเซมิโร่ มีวานบิซาก้า มีแค่อามาร์กับคอริเยอร์ 2 คนเท่านั้นที่เป็นดาวรุ่ง แล้วพอเริ่มเกมเท่านั้นแหละ แมนยูดูคึกคักมาก ไล่ pressing ใส่อาร์เซนอลจนเขาตั้งตัวไม่ทันเสียบอลไปหลายครั้ง แต่ก็ต้องระวังอาร์เซนอลสวนกลับมาแต่ละทีเนี่ยดีเหลือเกิน จนนาทีที่ 10 เท่านั้นแหละ มาคาแรดฟอร์ดเปิดยาวไปให้ลาสมุทฮอยลุนไถไถไถเข้าไปยิงขึ้นนำ 1-0 โอ้โหนำซะเร็วเลย ก็ยังชั่วตาสว่างขึ้นมาหน่อย แต่หลังจากได้ประตูขึ้นนำ3นาทีเท่านั้นแหละ เด็กผีตาสว่างตื่นทันทีลาสมุทฮอยลุนเจ็บ แล้วจังหวะที่เจ็บเนี่ยกุมตรงต้นขาด้านหลังด้วย hamstring โอ้โห อะไรครับเนี่ย เพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมได้ไม่กี่วัน เพิ่งลงสนามไปได้แค่ 13 นาทีฮอยลุนเจ็บอีกแล้ว เปลี่ยนตัวออกไปเลย เดินออกไปเลย เด็กผีนี่น่าซิดเลย ฤดูกาลยังไม่เริ่ม มึงเอาแล้วเหรอ ซึ่งแมนยูก็สม่ำเสมอจริงๆ ซีซั่นก่อนน่ะ 20 นาทีแรกเล่นดีดี หลังจากนั้นก็ไม่เอาอะไรเลย เมื่อเช้าพ้น 20 นาทีเท่านั้นแหละ เรียบร้อย อาร์เซนอลครองเกมได้ นาทีที่ 26 กาเบรียลเชซุสหลุดเข้าไปแปรโล่งๆ กลายเป็นประตูตีเสมอ 1-1 บทจะเสียก็เสียกันง่ายๆแบบนี้แหละ แต่กว่าจะเจาะเข้าไปในเกมรับของอาร์เซนอลได้เนี่ย โอ้โห ยากลำบากเหลือเกิน พอโดนตามตีเสมอนาทีที่ 26 หลังจากนั้นไม่ถึง 6 นาที เอาแล้วเจ็บอีกหนึ่งคน เลนี่โยโร นักเตะใหม่กองหลังวัย 18 ปี ย้ายมาซ้อมกับทีมไม่เท่าไหร่ ลงเล่นไปแค่ 2 นัด เจ็บเลย ฤดูกาลก่อนเนี่ย ตอนอยู่กับลิวเนี่ย มึงเจ็บบ้างไหม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมยังไม่เริ่มฤดูกาลแมนยูแม่งเจ็บไป 2 คนแล้ว แล้วประเด็นคือเจ็บเองไม่ได้โดนอะไรเลย ขโยกขยเยกเดินออกนอกสนามกันอีกแล้วครับท่าน สรุปครึ่งแรกแมนยูเสียไป 2 ไม่ใช่ประตูนะ แต่เป็นเสียนักเตะไป 2 คน เจ็บอีกแล้วฮอยลุนกับโยโร่ หลังจากนั้นครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัวยับยับ แต่อาร์เซนอลเนี่ยเขาไม่ได้เอาดาวรุ่งลงมาสิ เขาเอาตัวจริงทยอยลงมาเต็มไปหมดเลย นาทีที่ 81 แมนยูก็ต้านไม่ไหว มาติเนลลี่กดเสาแรกเข้าไป 2-1 แล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นั้นเลย <laughs> แพ้อีกแล้ว พี่อ้นก็นึกว่าเกมจบ ปิดเลยไม่ดูต่อ อ้าว มีเตะจุดโทษอีก โอ้โห เพื่ออะไรครับเนี่ย ไม่เข้าใจเลย entertain แฟนบอลว่ากันอย่างนั้น ตอนดวลจุดโทษเนี่ย แมนยูกลับมาชนะได้ 4-3 แต่อย่าไปนับเลยนะ โอ้โห อุ่นเครื่อง 3 นัด แพ้ไป 2 แล้วแมนยู ยังดีนะว่าวันนี้เพื่อนเยอะ เชลซีโดนเซลติกถล่มไป 4-1 ส่วนเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญ แพ้อาร์เซนอลไป 3-2 ค่อยยังชั่ว ถ้าแมนยูแพ้ทีมเดียวนะมึงนะ โดนถล่มจากทุกทิศทุกทางแน่ๆ ยังไงกันดี เอริกเทนฮากฮะ ทำไมวิธีการเล่นเนี่ย มันไม่แตกต่างจากซีซั่นก่อนเลยล่ะครับพี่โลน โอ้โห pressing ใส่เขาได้ก็จริงอะแต่มันก็มีช่องให้เขาต่อบอลแก้ pressing ออกมาได้เสมอ ส่วนทีมเราอะพอโดนเขา pressing เนี่ย ต่อบอลแป๊บเดียวก็ต้องสาดยาว แป๊บเดียวเสียบอลอีกแล้ว โอ้โห มีอะไรให้ปรับปรุงอีกเยอะเลยนะ ถ้ายังทรงนี้สภาพนี้เนี่ย มกรานอกจากจะต้องเสริมทีมแล้ว อาจจะได้เสริมกุนซือใหม่ด้วยนะเอริกเทนฮากถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมของแมนยูนัดแพ้อาร์เซนอลไป 2-1 เนี่ย มันอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่หนึ่งคนที่ดูโดดเด่นเหลือเกิน นั่นก็คือโทบี้คอริเยอร์ เฮ้ย ไอเด็กคนนี้หน่วยก้านมันดีว่ะ ตัวมันสูงสูงโย่งโย่งขายาวๆ แย่งบอลดีนะ เล่นบอลก็ง่ายจ่ายบอลก็แม่น ดูทรงแล้วคนนี้เอริกเทนฮากพร้อมปั้นในฤดูกาลหน้าอีกหนึ่งคน เป็นไง เด็กผี ถามหาความสม่ำเสมอจากเอริกเทนฮากแล้วก็ลูกทีมเมื่อซีซั่นก่อน แม่งลามปามสม่ำเสมอเมื่อถึงเกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season ด้วย 3 นัดแพ้ไป 2 แล้ว เหลือเจอเรอัลเบติส เหลือเจอลิเวอร์พูลก่อนไปคอมมูเจอแมนซิตี้ ถ้าทรงนี้บอกเลยว่า โอ้โห บันเทิงแฟนบอลทีมฝั่งตรงข้ามแน่ๆ แล้วนักเตะหลายคนนะ ถ้าขายได้ซัมเมอร์นี้ขายไปเลย ถ้าขายไม่ได้รอปล่อยมกราคมเหอะ ไม่ไหวกับมันจริงๆ เด็กผีคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามา ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ เหนื่อยใจ